สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาที่แอปนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับ Merge Party ก็เป็นแอปที่ผสมลูกบอลให้ได้ยอดสูงสุดอยู่ที่ สองศูนย์สี่แปด เกาะ สองศูนย์สี่แปด Merge Party แหละ นี่แหละ นี่การเล่นเกมไม่ยาก เกมนี้เคยเอามาแนะนำเมื่อ ปีก่อนหรือสองปีก่อนนี้แหละ แล้วก็มีการเล่นไปเรื่อยๆ แต่ว่าล่าสุดนุชคือยังไม่ได้อัพ เอ่อ แค่ไม่ได้ทำคลิปเท่านั้น แต่ว่าวันก่อนโน้นมีกด ลองกดถอนเงินดู ก็ มียอดเงินเข้า แอปนี้ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้พี่ออกตัวก่อนเลยว่าไม่แน่ใจว่า ตอนเนี้ยการถอนเงินของแอปอะมันถอนเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่ เพราะว่า ตอนที่เล่นแอปนี้แรกๆนะ การถอนเงินขั้นต่ำของแอปอะจะอยู่ที่สิบบาท เอ่อ แต่ว่าวันก่อนนะพี่ลองกดถอนสิบบาทแล้วมันไม่ได้ มันจะได้อยู่ที่ยี่สิบ พอพี่เล่นจนถึงยี่สิบพี่ก็ไปกดถอนแล้วก็มันมียอดเงินเข้า ก็เลยมาทำคลิปอัปเดตให้ว่าแอปนี้เขายังจ่ายอยู่ ใครที่อยากจะเล่นเกม ง่ายๆแบบนี้แล้ว เอ่อ ไม่ซีเรียสนะคะ ไม่ซีเรียสเรื่องการดูโฆษณา ที่พี่บอกว่าไม่ซีเรียสเรื่องการดูโฆษณา เพราะว่า แอปนี้ เราจะต้องดูโฆษณา นี่ค่ะ เราจะต้องดูโฆษณาก่อนเราถึงจะได้รับคะแนน ถ้าเราไม่ดูโฆษณาคะแนนตรงนี้มันจะไม่ขึ้น นี่นะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูยอดถอนก่อน ใน Wallet วันก่อนพี่มีกดถอนไป ยี่สิบบาท สองสตางค์ นี่ค่ะ ยี่สิบบาท สองสตางค์ มียอดเงินเข้าแล้ว แล้วก็การถอนของเราจะอยู่ตรงนี้ อันนี้บันทึกการถอนจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ยี่สิบบาท สองสตางค์ ข้อดีของแอปนี้ก็คือว่าเวลาเรามียอดเงิน ที่มันเป็นเศษไม่ว่าหนึ่งสตางค์สองสตางค์หรือสิบบาท เอ่อ หรือบาทสองบาทอย่างเงี้ย เราสามารถกดถอนออกได้เลย ไม่ต้องเหลือไว้ อันนี้คือข้อดีของเขา ก็ ถ้าเล่นแบบไม่แนะนำเพื่อนนะ เพราะว่า น้องๆก็ชอบถามว่าถ้าเล่นไม่แนะนำเพื่อนมันมันนานไหมกว่าจะได้ คือ พี่ว่าประมาณครึ่งเดือนเดือนนึงก็น่าจะได้ละมั้ง คือแบบเอายาวๆนะ เพราะว่า พี่มีเกมหลายเกมแล้วพี่ก็ต้องเล่นหลายเกมมันก็เลยไม่ไม่ได้ฟิกขนาดนั้น ก็ ก็ลองดูค่ะ แต่ว่ามันได้จริงพี่ก็เลยเอามาบอกต่อนะสำหรับคนที่เป็นสายเกม ลองเล่นดู เกม ไม่ยากไม่ยากค่ะ เกมเล่น ง่ายๆเล่นสนุกสนุก ส่วนเมนูอื่นๆที่มันนอกเหนือจากการหาคะแนนจากการเล่นเกมก็คือด้านล่าง ด้านล่างที่เขาเขียนว่าภารกิจ นี่เขาจะมีภารกิจต่างๆให้เราทำ นี่นะคะ นี่ภารกิจของเขา หรือถ้าใครอยากจะแนะนำเพื่อนด้านล่างตรงนี้ก็ได้ หรือตรงนี้ก็ได้ที่เขียนว่าเชิญชวน นี่เราก็สามารถมากดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน เมนูของเขาไม่เยอะค่ะ เกมเกมนี้เมนูของเขาไม่เยอะหลักๆก็คือ ถอนเงินตรงนี้ ภารกิจด้านล่างตรงนี้แล้วก็เล่นเกม อ่า นี่ได้แล้วสองศูนย์สิบแปดอ่ะ ประมาณนี้ลองเล่นดูนะคะสำหรับคนที่เป็นสายเกมสำหรับน้องๆที่อยากได้เกมที่ ง่ายๆก็แนะนำตัวนี้ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ส่วนวิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมก็สามารถดูหน้าโปรไฟล์ช่องได้นะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ